ผมจำได้ว่าช่วงนั้นที่รู้ว่าแม่เป็นโรคไตผมรู้สึกเครียดมากๆครับ แต่มีอยู่วันหนึ่งผมก็เปิด Facebook ไปตามปกติ และไปเห็นโฆษณาหนึ่งเกี่ยวกับคอร์สดูแลโรคไต ในโฆษณานั้นเขาก็อธิบายว่ามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษา แถมการันตีว่าหากภายใน 30 วันไม่ดีขึ้น ยินดีคืนเงิน ผมคิดว่าลองดูไม่เสียหาย พอตัดสินใจสมัครก็มีเจ้าหน้าที่อธิบายเกี่ยวกับคอร์สและวิธีการดูแลผู้ป่วยโรคไต ถามไถ่อาการของคุณแม่อย่างละเอียด และให้คำแนะนำอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นความรู้ที่ทำได้จริงและเหมาะกับชีวิตประจำวัน ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ผมเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง แม่ดูดีขึ้นเรื่อยๆ อาการบวมลดลง มีเรี่ยวแรงมากขึ้น ค่า GFR ของแม่จากที่เคยต่ำจนต้องฟอกไตก็เริ่มคงที่ และไม่แย่ลงแบบที่เคยเป็น ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้เจอโฆษณาบน Facebook ในวันนั้น และตัดสินใจลองคอร์สดูแลโรคไตจาก Genufood นี้จริงๆ การรักษาครั้งนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนชีวิตแม่ผมเพียงอย่างเดียว แต่มันยังทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าการดูแลผู้ป่วยโรคไตไม่ใช่แค่พึ่งหมอเพียงอย่างเดียว แต่ผู้ป่วยก็ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และวิธีการดูแลตัวเองให้ดีด้วย
หากคนที่คุณรักกำลังกังวลกับปัญหาโรคไต อย่ารอช้า สมัครคอร์สดูแลโรคไตจาก Genufood โทรด่วนเลย 082 498 3888